บทที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่ อ้ายจื้อสิ้น จัดพิมพ์โดยบิก มุมห้องโถงสว่างไสวด้วยไฟสีส้มแดงอันอบอุ่น อิโซเบลกำลังนั่งอยู่บนโซฟาข้างๆอัลเบิร์ตฟังเพลงเบาๆจากเครื่องเล่นแผ่นเสียงและใช้ไม้กายสิทธิ์ปรับลวดลายบนเสื้อสเวตเตอร์ แฮร์รี่พอตเตอร์ฉันทำตัวเหมือนเพื่อนสนิทเมื่อไม่กี่วันมานี้ อัลเบิร์ตวางที่คั่นหน้าการสื่อสารไว้ด้านข้าง ยื่นมือออกเพื่อสัมผัสท้องที่ยื่นออกมาอย่างเห็นได้ชัดของอิโซเบลอย่างอ่อนโยน และบอกภรรยาของเขาเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยรอยยิ้ม เมื่อเร็วๆนี้พระผู้ช่วยให้รอดของเราดูสับสนเล็กน้อยว่าเขาสามารถทำหน้าที่เป็นความรับผิดชอบที่สำคัญนี้ได้หรือไม่ ลุงสนิท อิโซเบลเงยหน้าขึ้นมองอัลเบิร์ตขึ้นขึ้นลงลงแล้วตอบด้วยรอยยิ้ม ฉันคิดว่าการใช้พี่ชายที่สนิทน่าจะเหมาะกว่า มีแต่ลุงที่สนิทสนมเท่านั้นที่จะทำให้ทุกคนรู้สึกน่าเชื่อถือมากขึ้น อัลเบิร์ตแก้ไข คุณรู้ไหมหลายคนรู้สึกว่าคนหนุ่มสาวไม่น่าเชื่อถือ อันที่จริงฉันรู้สึกหดหู่ใจมากเมื่อเร็วๆนี้และฉันต้องการความรู้แจ้งจากเพื่อนสนิทของฉัน อิโซเบลวางไม้กายสิทธิ์ลงและวางศีรษะบนไหล่ของอัลเบิร์ต สาเหตุคืออะไร อัลเบิร์ตเอื้อมมือไปลูบผมสีแดงยาวของภรรยาของเขา สามีของฉันชอบวิ่งไปรอบๆซึ่งทำให้ฉันรู้สึกกังวลอยู่เสมอ อิโซเบลบ่นอย่างจริงจังกับอ้ายจื้อซิน รู้สึกเสียใจ อัลเบิร์ตหยุดแขนของเขาแล้วพูดเบาๆ ฉันยอมรับคำขอโทษของคุณ อย่างไรก็ตามอย่าลืมกลับบ้านให้ตรงเวลาและอย่าค้างคืน หลังจากพบคุณแล้วฉันก็รู้สึกโล่งใจ อิโซเบลเอื้อมมือไปกอดแขนของอัลเบิร์ตแล้วพูดว่า ฉันจึงจะนอนได้ ปลอดภัย ฉันจะให้ความสนใจกับมันในอนาคต อัลเบิร์ตรู้สึกผิดเล็กน้อยจริงๆแล้วเขารู้ดีว่าหลังจากแต่งงานแล้วเขาก็ไม่ได้เป็นของเขาอีกต่อไปและเขาก็ไม่สามารถเอาแต่ใจเหมือนเมื่อก่อนได้ นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมพ่อมดหลายคนไม่กล้าต่อต้านบุคคลลึกลับรายนี้ พวกเขากังวลว่าสมาชิกในครอบครัวจะถูกคุกคาม หากเกิดอะไรขึ้น มันจะเป็นภาระที่ทนไม่ได้สำหรับพวกเขา อันที่จริงฉันอยากรู้มากกว่าว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ข้างนอก แคทรีนายุติการสื่อสารกับมิสซิสแม็กดูกัลและมองอัลเบิร์ตอย่างอยากรู้อยากเห็น ฉันรู้สึกอยู่เสมอว่าคุณใส่ใจมิสเกรนเจอร์และถึงกับเสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยครอบครัวของเธอ จริงไหม เด็กหญิงมองอัลเบิร์ตด้วยสายตาพินิจพิเคราะห์ จากนั้นส่ายหัวแล้วพูดว่าไม่ถูกต้องมิสเกรนเจอร์ด้อยกว่าอิโซเบลในทุกด้าน และถ้าคุณต้องการหาผู้หญิงจริงๆก็ชัดเจนเลย เอิม นางแม็กดูกันไอเล็กน้อยเพื่อขัดจังหวะการคาดเดาของลูกสาวคนเล็ก แน่นอนว่าเธอรู้ว่าอัลเบิร์ตมีสายสัมพันธ์ที่ดีกับผู้หญิง แต่จริงๆแล้วสิ่งเหล่านี้ไม่เกี่ยวข้องเลย ในช่วงเวลาที่เขาอาศัยอยู่ที่บ้านของอัลเบิร์ต เขาปฏิบัติต่อลูกเขยของเขาเหมือนเป็นเพื่อนฉันค่อนข้างพอใจ คุณคิดที่อื่นไม่ได้เหรอ อัลเบิร์ตอดไม่ได้ที่จะบ่น ใครอนุญาตให้คุณมีสาวสวยอยู่รอบตัวคุณอยู่เสมอ มันยากที่จะเชื่อว่าพวกคุณทุกคนมีมิตรภาพที่บริสุทธิ์ ไม่ว่าความสัมพันธ์จะบริสุทธิ์แค่ไหนมันก็กลายเป็นเรื่องบูดบึ้งได้ มันสมเหตุสมผลดี อย่างไรก็ตามสถานการณ์แตกต่างไปจากที่คุณคิด อัลเบิร์ตส่ายหัวและอธิบายว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับแคสแซนดรา ปรมาจารย์แห่งคำทำนายจริงๆ สามเดทนั้นเหรอ อิโซเบลคาดการณ์ถึงความเป็นไปได้บางอย่างจริงๆ แม้ว่าเธอจะขลุกอยู่กับการทำนายได้เพียงช่วงสั้นๆ แต่อัลเบิร์ตก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านคำทำนาย และความเข้าใจของเขาในเรื่องคำทำนายก็เกินกว่าที่พ่อมดส่วนใหญ่กังวลมาก สำหรับเธอดูเหมือนว่าอัลเบิร์ตกำลังเสี่ยง และไม่มีภรรยาคนใดอยากเห็นสามีของเธอเสี่ยง วันที่คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ช่วงเวลานี้น่าจะเป็นตอนที่เฮอร์ไมโอนี่ส่งครอบครัวของเธอออกจากอังกฤษและฉันสัญญากับเธอว่าฉันจะช่วยเธอ ซึ่งทำให้คำทำนายแพร่กระจายไปยังครอบครัวของเฮอร์ไมโอนี่ ช่วยอะไรหน่อยสิ แคทรีนาพึมพำเบาพึมพำเบา พวกคุณมีความสัมพันธ์ที่ดีจริงๆ เธอเป็นเพื่อนของฉันและเธอก็คุ้มค่าที่จะลงทุนด้วย อัลเบิร์ตพูดอย่างใจเย็น ฉันแค่ช่วยเฮอร์ไมโอนี่พาครอบครัวของเธอออกจากสหราชอาณาจักรได้อย่างราบรื่น เธอเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของแฮร์รี่ พอตเตอร์ และเป็นเพียงเรื่องของเวลาก่อนที่เธอจะตกเป็นเป้าหมายของบุคคลลึกลับ ดังนั้นฉันจึงวางแผนที่จะส่งครอบครัวของฉันออกจากสหราชอาณาจักร ดูเหมือนว่าสถานการณ์จะไม่ดีนัก อัลเบิร์ตมองดูไฟที่ลุกโชนแล้วพูดเบาๆ ตามคำทำนายของฉันสถานการณ์ในชุมชนเวทมนต์ของอังกฤษอาจแย่ลงอย่างรวดเร็วในปีหน้า แต่ตอนนี้สถานการณ์ดีมาก กระทรวงเวทมนต์ด้วยความช่วยเหลือจากสหพันธ์พ่อมดนานาชาติ ทำให้สถานการณ์ในโลกเวทมนต์สงบลงอย่างสมบูรณ์ ไม่มีพ่อมดแห่งความมืดคนใดออกมาสร้างปัญหาอีก เข้าใจยากนิดหน่อย แต่เธอก็ยังเต็มใจที่จะเชื่อคำตัดสินของอัลเบิร์ต เพราะอัลเบิร์ตไม่เคยผิด ที่มาของความสับสนวุ่นวายนี้คือชายลึกลับ ตราบใดที่ชายลึกลับยังไม่ถูกกำจัดอย่างสมบูรณ์ สงครามนี้จะไม่สิ้นสุด อัลเบิร์ตกล่าวอย่างใจเย็น เอาล่ะ ล่วงหน้าไปก่อน อิโซเบลถามอย่างเย็นชา ฉันจะไม่นั่งนิ่งรอความตายมีหลายวิธีที่จะป้องกันไม่ให้คำทำนายเป็นจริง อัลเบิร์ตพูดอย่างใจเย็น อันที่จริงชายลึกลับได้เตรียมกับดักไว้ให้ฉัน แต่ฉันหลีกเลี่ยงมันได้อย่างง่ายดาย ดังนั้นคำทำนายน่าจะเป็นกับดัก คุณเป็นคนเดียวที่ไม่จริงจังกับชายลึกลับคนนั้น แคทรีนาอดไม่ได้ที่จะกลอกตาไปที่อัลเบิร์ต เพราะฉันมาจากครอบครัวมักเกิลและไม่สามารถสัมผัสกับความกลัวที่เกิดจากชื่อของชายลึกลับคนนี้ได้ อัลเบิร์ตหยิบแอปเปิลชิ้นหนึ่งจากจานแล้วส่งให้อิโซเบลแล้วพูดว่า นอกจากนี้ชายลึกลับก็อยู่ไม่ไกลจากการเป็นที่เสร็จเรียบร้อย แต่ตามที่คุณบอกดัมเบิลดอร์และสคริมเจอถึงวาระแล้วเหรอ แคทรีนาแอบเหลือบมองคุณนายแม็กดูกัลและแจ้งข่าวที่อาจจะทำให้ทั้งโลกเวทมนต์ต้องตกใจ จบแล้วเหรอ คุณหมายถึง นางแม็กดูกาตระหนักว่าดูเหมือนเธอจะเคยได้ยินความลับสำคัญบางอย่างมาแล้ว อีกสองวันที่เหลือของแคสแซนดราน่าจะเป็นวันเสียชีวิตของศาสตราจารย์ดัมเบิลดอร์และรัฐมนตรีสคริมเจอร์ อัลเบิร์ตมองนางแม็กดูกัลที่ประหลาดใจและปลอบโยนเบาๆ อย่างไรก็ตามไม่จำเป็นต้องทำเช่นนั้นหากคุณกังวลเกินไปก็แสดงว่าคำกล่าวที่ว่าเมื่อความเย่อหยิ่งของบุคคลลึกลับถึงจุดสูงสุดมันจะเริ่มอ่อนลงและเขาจะไม่ห่างไกลจากความสิ้นสุด ดูเหมือนว่าชายลึกลับจะยังไม่เสร็จงานเลย แคทรีนาปลอบใจเขา นี้ ศาสตราจารย์ดัมเบิลดอร์ในฐานะคู่แข่งเก่าของยูโนฮูจะจัดการทุกอย่างก่อนที่เขาจะเสียชีวิต อัลเบิร์ตยังคงเปิดเผยข่าวให้พวกเขาฟังต่อไป อันที่จริงคุณอาจารย์ใหญ่ได้ค้นพบความลับของยูโนฮูแล้วความเป็นอมตะฉันเชื่อว่าในไม่ช้าบุคคลลึกลับก็จะกลายเป็นมนุษย์อีกครั้ง และเมื่อถึงเวลานั้นบุคคลลึกลับก็จะอยู่ไม่ไกลจากความตาย คุณก็มีส่วนเกี่ยวข้องด้วย นางแม็กดูกันถามด้วยความตกใจเล็กน้อย ฉันได้ให้ความช่วยเหลือเล็กน้อยแก่พวกเขา และคุณก็รู้ว่าฉันเป็นผู้เผยพระวจนะ อัลเบิร์ตพูดเบาๆ และแฮร์รี่พอตเตอร์ผู้กอบกู้ที่มีชื่อเสียงมีความเกลียดชังอย่างมากต่อชายลึกลับคนนั้น และเขาจะยุติเรื่องนี้โดยสิ้นเชิง คุณเป็นคนทรยศและมีไหวพริบจริงๆ แม้ว่าคุณจะแข็งแกร่งมาก แต่คุณก็ยังกลัวความตายอยู่ แคทรีนาอดไม่ได้ที่จะบ่น ไม่ฉันแค่ปล่อยให้โอกาสเป็นของแฮร์รี่ อัลเบิร์ตยักไหล่ แน่นอนฉันไม่ปฏิเสธว่าฉันไม่ชอบเสี่ยงจริงๆ และฉันเชื่อเสมอว่าสิ่งที่ถูกต้องควรปล่อยให้คนที่เหมาะสมทำ คนที่เหมาะสมเหรอ ฉันไม่เห็นว่าแฮร์รี่จะเหมาะสมกว่าคุณแค่ไหน ฉันไม่ได้คาดหวังให้คุณเห็นสิ่งนั้น อัลเบิร์ตพูดด้วยความโกรธ แฮร์รี่เป็นผู้ช่วยให้รอดและเขาเหมาะสมกว่าอัลเบิร์ตอย่างแน่นอนที่จะเอาชนะยูโนฮู ท้ายที่สุดแล้วแฮร์รี่เป็นตัวเอกในหนังเรื่องนี้ ด้วยความโชคดีของตัวเอกที่อยู่ยงคงกระพัน จึงเป็นเรื่องปกติที่จะเอาชนะชายลึกลับคนนั้นได้ สำหรับอัลเบิร์ตเขาได้เรียนรู้บทเรียนของเซดริกแล้ว เป็นการดีที่สุดที่จะไม่เข้าไปเกี่ยวข้องอย่างหุนหันพลันแล่น มันจะเป็นเรื่องง่าย ประชาชนควรตระหนักรู้ในตนเอง